ซ้ำ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่นมอาสิพามาบุกครัวหมอลำใจเกินร้อยค่ะ อันมื้อนี้สิทอดมันปลายลูกๆกินนะคะ มีแฟนคลับ อันนี้มาให้ค่ะ
ค่ะ ทอดมันไก่ลูกๆกินนะคะ เออ เออ
เดี๋ยวได้แม่จุกข่อยท้ายคลิปแล้วจะจังมาเฮ็ดต่อเด้อ
อุ้ยใช่เหรอบ่
ไปแล้ว
เอ้ยคือมาโปรด
โอ้
อ้าวจะเป็นโปกเนาะหาม
ยโปคักซะ เอ็ดอันนี้นะมันนั่นสูง
อันนี้หน่อยเอาจอเอาจอนี่เนาะเอามือปั่นได้บ่
เอามือเขาก็เอามือนั่นล่ะ
เอาบ่มีซ้อนบอกคือว่าซ้อนคิดคิดลงคิดลง เออมือปั้นอะไรยังสั่นเออเออ
แม่ใส่อันนั้นมาแม่แม่
เออดารามันจังแปรเอามือปั้นแปรแปรเออยังสลา
อันตะแกรงแม่ตะแกรง
ล้างมืออัน
มันยังไม่สุก
ยัด ยาดามาเด้อค่ะเด้อใส่อันถุงมืออยู่เด้อจ้าเออ
ถุงมืออยู่
ไม่ต้องมาเราเป็นคนสะอาดคัดกรอง เป็นคนอนามัย
มองใด มองใดสะอาด
นานเราล่ะใส่เฮียงสะอาดอยู่นั่น
น้ำใจน้ำน้ำจิตน้ำใจเนี่ยจ้า
เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ยิ้มเป้ยเป้ยปันเคยไม่อยู่ในวัง
มีความสุขหลายค่ะ อิ่มอกอิ่มใจค่ะมื้อนี้
จ้า อิ่มพักเนาะค่ะเนาะ
บัดกูบอกให้ล่างถ้วยนะนะ
ฟาดเกษามาโพดแทเกษานะเรียมยมยม
เอามืออันนี้ด้วยอ่ะ เอามือจุ่มน้ำหรือว่าเขามาติดมือ
เออจุ่มน้ำมันน่ะจุ่มเอามือลงไปจุ่มน้ำมันน้ำมันน่ะนะค่ะ
เออเฮ็ดซอยจะอืมอุ้ยซอยจันโอ้ยอย่าอย่ามือมาใกล้อย่างนี้ไรหัวมันสิโป่งใส่ตาผู้จัน
ตะหลิวมาแม่ตะหลิวตัวอันเอียงกว่ากองเนี่ย
มันมาทันสัว
มันพัดได้เลี้ยงโอ้ย
เอาบอก
สวัสดีค่ะพี่น้องคอยกสบายดีอยู่
คนก็ได้สิว่าเฮ็ดบ่เป็น
มุเจ้าสำบายดีบ่พี่น้อง
<laughs>
มุเจ้าสำบายดีบ่พี่น้อง
สบายอยู่นะคะเนาะ
เมื่อข่อยไปอันขวดปลากายย่างหนีไปได้นี่
ปากกาอยู่ใส่
เอ้าก็ถึงทอดมันปลากราย
อ๋อบ่แม่นคนมันจะไปซื้อเนาะ
จ้า
ปากกาจากแม่น้ำบางปะกงมันบ่ค่ะนี่ทั้งหลังนี่แม่น้ำบางปะกง
ก็จะไปซื้อตานัวไทยจ้าพะนะ เพิ่นใส่ถุงมืออยู่ค่ะแต่ว่าผู้ปรุง แม่ครัวปรุงเองบ่จ้าปลากายนะจ้า
อัน แมนจ้าทอดเองกับมือ
บอก
ว่ามันปากไก่ขี่รถไก่
น่าจะหนีหอมเคียง
อันแม่อันหมูนี่เอาให้เด็กหน่อยกินเด้อของหัวหน้าจะมาทอดเอาไหมเพราะมันบ่งาม
ปรุงเองบ่ค่ะ
อาจมึงจะ
ตะบานย่ามเอาขึ้นไปกับวัดตุกข่อยทอดได้ล่ะแม่
บาสอาหารการกินนะคะวันนี้เยอะมากเลยนะคะ
อย่าเป่าเอาเกินโคตรก่อนโคตรให้มันเลี้ยงก่อน
แซ่บแท้
ลูกศิษย์พี่น้องอัวรัวอยู่ค่ะ
อาจจะเห็นคือก่อนขี่มาในตัวจูผู้หลักเขียด
เอาก็จังไปแปลกตัวนี่ เอาเขาเจ้าเพื่อนเฮ็ดเลือดแท้ในอันนั้นน่ะ
เสียบ
เอาพระเจ้าเป็นแม่ค้าเนาะเพราะเธอมันเป็นแม่ค้าเว้ย
โอ้ยเอามือจุ่มลงไปในน้ำมันแหม
อือ
มันจะสิเป็นแปรดีตัวเนาะ
เอาแล้วเอาเอาใส่ใส่ถาดใส่ไปบัดเนี่ยให้เขามากิน
เคี่ยวเคี่ยวของสลา เอา เอาไล่สดดี
ไล่สดไปเลย
ที่จอไล่สดเลยจ้ะ
ว่าทายดอกสมูอ่ะ สามแม่ครัวของแท้หิวหิววะสั่นพี่นิดว่า สวัสดีผู้ชิวรีพี่ชุลีก่อนนะคะทำอะไรกินครับ
เดี๋ยวก็บ่ต้องมากินอาหารว่าแซ่บ
เป็นจะไหนแม่ดองแซ่บบอ
แซ่บจ้า
เฮ็ดเฮ็ดใหม่มาสั่น
บอ
แซ่บอยู่ใส่บ่ทันได้กินอยู่
จะมาถามดอกเพราะว่าอันนี้มันเป็นกล้อง อันนี้เป็นอันนี้ อันนี้เป็นกล้องเจ้า ต้องถามแม่ยายวิทย์แม่ยายวิทย์ เป็นจังไหน
แซ่บอยู่อันแม่ทอด
ที่เขามาใส่ฟิลเลอร์นี่นี่
ฟิวเตอร์
โอ้เออ
ขึ้นเลย
มึงเนี่ยเป็นอย่างแรกอาจารย์
เลยครับตัด
เพิ่งนายแม่ยายอาร์ตได้แบบว่านะปื๊ดสิพาแม่มาโพดเท
สองแม่นุ่มคนละเว้ง ควบใจ
หิวปลาทอดเลยค่ะหอเวนได้ไม่เริ่มจวง
สิเรียกว่าบูด โอเคค่ะพี่น้อง
มาไหมคะพี่นี่จะมาไหม อ่ะโอเคว่างไหนคะ เอ้ยเบอร์ละบอก จะเรียกหรือยังคะนี่สวยค่ะทอดมันปลากรายนะคะ
กะทิ
จะเสียไปนอนมาเด้อแม่เอ้ยแม่เอ้ยค่ะสวัสดีห้าร้อยสิบเก้าท่านนะคะ
พี่วิทย์ใหม่แล้วใหม่แล้ว
ห้าร้อยสิบเก้าท่านนะคะครัวเรานะคะก็ขายน้ำขายอะไรอยู่นะคะณตอนนี้
โอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะ